อ้าวสวัสดีครับ ไว้ให้มันดีหน่อยอ้าวสวัสดีครับเอาวันนี้นะครับผมนะครับร้านท่าชนะอวนลากนะครับผมโพอวนเข็นนะครับวันนี้ผมมาขายนะครับอวนเข็นนะครับอวนเข็นหรือว่าอวนลอยนะครับตัวอย่างอวนนะครับอ่าหัวนี้นะครับแล้วแต่เราจะนำไปใช้นะครับเป็นอวนขนาดสามเซนเอ้ยสี่เซนสี่เซนนะครับสี่เซนนะครับไม่ใช่สามเซนนะครับพูดผิดนะครับ สี่เซนนะครับแล้วก็ เอ็น ยี่สิบ นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเป็น เอ็น ยี่สิบ นะครับนะแล้วก็ความลึกนะครับห้าสิบตานะครับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับราคาพิเศษนะครับราคาถูกตึกถล่มนะครับนี่นะครับ เท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมนึกแล้วอ๋อสองพัน ห้าร้อยห้าสิบนะครับนะประมาณนั้นเลยนะครับลองทักมาถามอีกทีนะครับแต่ถ้าอยากได้อวนแบบนี้นะครับแล้วแต่เราจะนำไปใช้นะครับเป็นอวนขนาดสี่เซน เอ็น ยี่สิบ นะครับแล้วก็ลึกนะครับนะในแนวดิ่งนะครับประมาณห้าสิบตานะครับพอดีนะครับคนเข็นนะครับแต่หัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้ใช้ล้อมปลานะครับนะจะทำอวนล้อมก็ได้อวนลากก็ได้นะครับและแล้วแต่นะครับเราจะนำไปใช้นะครับนำไปใช้แบบไหนก็เรียกแบบนั้นแหละนะครับนำไปวางปลา ก็เรียกอวนวางนำไปล้อมปลาก็เรียกอวนล้อมนำไปลากปลาก็เรียกอวนเข็นนะครับนี่นะครับสี่เซน เอ็น ยี่สิบ นะครับลึกห้าสิบตานะครับนี่ใช้ลูกทุ่นนะครับเป็นลูกทุ่นพลาสติกแบบนี้นะครับแล้วก็เชือกคล้าวนะครับนี่สามมิลครึ่งนะครับนี่อ่ะดูนะครับเทียบความลึกนะครับนะห้าสิบตาผมแนะนำนะครับไม่ต้องถึงเจ็ดสิบห้าตานะครับเพราะว่าตามันค่อนข้างห่างนะครับถ้าเจ็ดสิบห้าตานะครับเดี๋ยวจะเข็นไม่ไหวนะครับนะเพราะว่ามันลึกเกินนะครับนี่ประมาณนี้นะครับคนเข็นนะครับในความสูงของคนนะครับเวลาเราปล่อยอวนนะครับเนี่ยเลยเอวมาสักนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับก็พอแล้วนะครับพอได้เข็นพอได้ลากนะครับพอได้ใช้หากินนะครับหากินเกษตรกรนะครับนี่นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือเปล่านะผมจำราคาไม่ได้ลองทักมาแล้วกันแต่ก็ ราคาก็ประมาณนั้นแหละครับ สองพันห้าร้อย นะครับทักมาถามอีกทีนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับมีหลายขนาดนี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งขนาดนะครับที่ผมอยากจะให้ได้ดูกันนี่นะครับอันนี้ เก็บอวนห่างนะครับถ้าเก็บดีๆมันก็ดูดีแต่ไม่เกี่ยวนะครับเก็บอวนเก็บยังไงก็ได้นะครับเก็บลูกเว้นลูกเก็บสองลูกเว้นสองลูกอะไรก็ว่าไปนะครับนี่นะครับ นะนี่บางคนนะครับอวนเรือเขาก็สาวสาวสาวมากองนะครับ <laughs> อ่ะแล้วแต่นะครับของเรานะครับหากินริมหาดนะครับ เออเนื้ออวนตาเรือใบทองเนี่ยป้ายหลุดแล้ว นี่ นะครับนี่เนื้ออวนตาเรือใบทองแม่โอเค นะครับนี่ลูกค้าโอนเงินมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับหัวนี้ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ไปแล้วครับสวัสดีครับจังหวัดภูเก็ตกระทู้ภูเก็ต นี่ อืม